ก็เดินขึ้นมาถึงชั้น 3 Studio C ของ Vintage Studio
เป็นไงบ้าง
โอ้เหนื่อย เหนื่อยเลยครับ
<laughs> เป็นการทดสอบพละกำลังก่อนนิดหน่อยครับ
อ่า
วอร์มเสียงวอร์มเสียง
วอร์มเสียงสำหรับนักร้องที่จะมาบันทึกเสียง
ใช่ ห้องนี้ก็จะแบบถ้าเท่าที่เห็นมันจะเป็นห้องที่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
อื
จะเป็นเหมือนประมาณว่าสำหรับแบบอัดร้องอัด
ม
spot อัดอะไรทั่วไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เห็นด้วยว่าถ้าสมมุติว่าของของเราเนี้ยเอาไปใช้อยู่ที่บ้านจริงๆเนี่ยเป็น home studio อ่ะมันก็น่าจะไม่ได้หลุดพ้นไปจากตรงนี้สักเท่าไหร่
อืม
ค่อยๆเติมเป็น Lego Studio ค่อยๆเพิ่ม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 ไป
อืม
มันก็จะได้ให้เห็นภาพจริงๆ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ไหนเราหันหลังมา เราเจอ SSL2 ไหนผมขอหยิบมาหน่อยนะ
ได้เลยครับ
นี่ครับ SSL2 แล้วฝั่งขวาเราจะเจอ SSL2 Plus
ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมต่อไว้อยู่ขอไม่ยกไว้ก่อนนะ
อ่า ซึ่ง 2 ตัวนี้ครับมันต่างกันยังไงบ้างครับผม
โอเค SSL2 อะครับ จะเป็น interface 2 in 2 out และ 1 headphone out พูดง่ายๆ
อืม
สมมุติเรามีไมค์2ตัว หรือเป็นอัดร้องกีตาร์ ก็คืออัดไปพร้อมกันได้
อ๋อ
ใช่ครับผม แล้วก็ออกเป็นลำโพงข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็มี headphone ให้ด้วยหนึ่ง เชื่อมต่อแบบ
อืม
USB plug and play
อ๋อเป็น Plug and Play อย่างนี้เลย
ใช่ เสียบปุ๊บ เข้าไปคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นใช้เครื่อง Mac ก็จะเห็น driver โดยตรงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม
อื
สามารถใช้ได้เลยครับ
ม
ส่วน SSL2 Plus จะเป็น 2 in 4 out
อืม
มี out เพิ่มมาให้อีก 2 ถามว่าเอาไว้ทำอะไร เช่นสมมุติว่า อีก 2 นั้นน่ะเราไม่ได้อยากจะได้ยินคนที่อัดไม่อยากได้ยิน metronome อ่ะให้สำหรับนักร้องที่เขาเป็นคนอัด
อ๋อ
เราเป็นคนคุมอัดเนี่ยเราไม่ได้แบบอยากจะฟังเยอะขนาดนั้น
อา ครับผม
เราสามารถเอาไอ้ out อีก 2 อันนั้นน่ะส่งไปให้กับของนักร้องเขาได้
อ๋อ
ซึ่งทำให้คนทำก็โฟกัสที่ feeling อย่างนี้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนนักร้องก็จะได้
อืม
counting จังหวะของตัวเองได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ให้ headphone มาอีก 2 ช่องก็คือสามารถใส่ headphone คู่กันได้เลย 2 คน
อืม
อันนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกแถม headphone ตัวที่ 2 ครับ ก็ฟังเป็น 3-4 ได้ด้วย
อ๋อเป็นโหมด input output 3 4ได้ด้วย
ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็มีเป็น MIDI port มาให้เพิ่มอีกเช่นไว้สำหรับ
อืม
sync กับเปียโน sync กับเครื่องอะไรต่างๆ นานาได้อีกครับผม
อ๋อ ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่แล้ว
ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยคือซื้อไป ได้ plugin อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นผมต้องอธิบายก่อนด้วย SSL อะครับตั้งแต่สมัยก่อนเลยเขาไม่เคยทำสเกลเล็กกัน
อืม
ทุกคนจะรู้ดีว่าเฮ้ย SSL เนี่ยจะเป็นแบบห้องอัดระดับใหญ่ๆห้องอัด Professional ถึงจะใช้กัน
ครับผม
เสียงที่ผ่านแบบในบนบิลบอร์ดอย่างเงี้ยเพลงส่วนใหญ่ก็คือผ่าน SSL
อ๋อผ่านรุ่นใหญ่เลย
ใช่ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากให้คนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยได้ประสบการณ์ในการใช้ SSL เข้าไป
อื
พอมาทำตัวเล็กเขาก็เลยทำคุณภาพไม่ได้เล็กตามลงไปมาก
ม อ๋อ
ด้วยฮาร์ดแวร์ด้วยวิธี gain pre ไมค์ของเขาหรือว่าอะไรเงี้ยคุณภาพที่เขาใส่เข้ามาซึ่งเหนือกว่าราคามาก
อืมเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่อย่างสเกลอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมให้บอกเลยว่าไฟ phantom อย่างเงี้ยที่สำหรับใช้คอนเดนเซอร์
ครับผม
ถ้ารุ่นราคา step เนี้ยก็จะต้องใช้แบบกดทีนึงปุ๊บต้องใช้ทั้ง2ช่อง
อาใช่ครับใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็จะแยกกันมาให้
อ๋อแยกลายด้วย
ใช่ครับแยกลายได้ instrument แยกกันได้ ทำให้ไมค์เราไม่พังง่ายขึ้น
อา ดีเลย
ส่วนทางสายพวกรูต่อ connect ต่างๆเนี้ยครับที่เป็นแบบของไมโครโฟนแล้วก็ของออกลำโพงเนี้ยใช้เป็นของ Neutrik ครับ
อ๋อใช้เป็นพอร์ตแบบ Neutrik
ใช่ซึ่งถ้าเกิดแบบ Neutrik ซื้อแยกจริงๆราคาก็สูงนะ
เอาเรื่องอยู่พี่
<laughs> ใช่ SSL ก็เลยใส่มาให้ด้วย
อืมดีเลย
แล้วก็ knob ตัวเนี้ยครับที่เวลาไว้บิดอย่างเงี้ยครับทั้ง gain ทั้ง volume ทั้งที่เป็น Big Knob แล้วก็ headphone อย่างเงี้ยครับก็ให้มาแบบเหมือนกับคอนโซลใหญ่ของเขาเลย
อืม
ซึ่งยี่ห้อเป็นยี่ห้อ Elf ครับซึ่งตัวที่เป็นแบบหลัก10ล้านหลัก3ล้าน4ล้านทั้งหมดก็ใช้ยี่ห้อนี้ทั้งหมด ก็เลยให้ feeling เหมือนกับได้ใช้บอร์ดใหญ่
อ๋อ
แล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยครับก็คือโหมด 4K เนี่ยที่เป็น 4K ไม่ใช่ภาพชัด
อืม
4K นะ
<laughs>
4K มันคือจำลองเสียงครับ character ของ SSL รุ่น 4,000
อ๋อ
ที่เป็นบอร์ดใหญ่ครับเขาจำลองมาว่าให้แบบ character คล้ายๆกับเหมือน feeling เหมือนเราได้อัดร้องจากไอคอนโซลตัวนั้นใช่
SSL 4,000 อืม
การที่เพิ่มขึ้นมามันก็เพิ่มเหมือนเพิ่ม sub harmonic เพิ่มย่านความถี่อะไรต่างๆนานาขึ้นมา
อืมให้จำลองบอร์ด SSL 4,000 ไปเลย
ใช่
ตอนที่ผมขายที่ Millionhead เนี่ยคนชอบคิดว่าเอ้ยกด 4K จะเสียงชัดคล้ายๆภาพระดับ 4K อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็น
<laughs> ไม่ใช่แต่พอกดปุ๊บมันก็คมขึ้นแหละ
อ่า
ใช่เหมือนกัน
ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดเหมือนกัน
<laughs> นะครับผมก็ทั้งหมดเนี้ยก็คืออยู่ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
อ่ามี plugin อะไรที่
โอเค
ตามมาด้วยไหมครับ
plugin ตัว2ตัวที่ให้มากับทั้ง SSL2 และ SSL2 Plus นะครับก็คือจะให้หลักๆเลยครับก็คือมีเป็น plugin Drum Strip
อืม
และก็ Vocal Strip
ครับผม
ซึ่ง 2อันนี้ไว้ใช้สำหรับจัดการเสียงกลองและจัดการเสียงร้อง
อืม
จบครบใน plugin เดียวกับเสียงร้อง
โอ้ดีเลย
ซึ่งใช้เป็น real time ก็ได้นะ หรือใช้เป็นแบบพอเราอัดเสียงเสร็จปุ๊บมี preset ให้ทาง SSL เขาทำเป็น stock preset มาให้
อา
ซึ่งทำออกมาได้ดูดีทีเดียวเลย
ครับผม
และทั้งหมดเป็น native ด้วยครับ ก็คือค่อนข้างเป็นทางตรงอะว่าง่ายๆในการทำ plugin การ decorate การทำมาต่างๆ นานาอย่างเงี้ยทำออกมาได้เหมือน SSL ตัวอย่างเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ก็คือ2ตัวนี้ให้ plugin มาเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ซึ่ง plugin ที่แถมก็ตกตัวละประมาณ
อืม
6,000 แล้วอะ
โอ้จะเท่าค่าตัวแล้วนะครับ
<laughs> ใช่
<chuckles>
ให้มาเป็น full license เลยครับ
อืม
ให้มาทั้ง 2 ตัว คือเข้าไปสามารถ register แล้วก็ไปเคลมได้เลย และก็ให้มาแบบ
อืม
plugin ที่ SSL มีทั้งหมดอีก 6 เดือนด้วย สามารถใช้ได้อีก
อ๋อ
6 เดือน
ครับผม
ใช่นอกจาก 2 ตัวนี้นะ
ครับ
SSL มีทั้งหมดก็คือเข้าไปโหลดใช้ได้ แล้วก็มีตัวที่เป็น draw ให้ก็คือจะเป็น Ableton Live ให้มาอีกครับผม แล้วก็มีเป็น Native Instrument ซึ่งเป็นเหมือน plugin จำลองเครื่องเสียงดนตรีต่างๆ
ครับผม
แล้วก็มี Loop Cloud ที่เป็นเหมือน sample ต่างๆ นานาให้อีก 1.5 กิกครับ
โอ้เรียกได้ว่า
ให้จัดเต็ม
คุ้มค่ามากเลยนะครับซื้อไปตัวเดียว
ใช่แล้ว
พี่เพชรเรามาดู plugin กันดีกว่าครับ
ได้ครับ อันนี้จะมีเราจะดูที่ plugin ตัว SSL2 และ SSL2 Plus ที่แถมมาให้
ครับผม
อย่างตัวแรกครับที่เป็นของ SSL เองเลยก็คือตัว Drum Strip ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
Drum Strip มันจะเป็นไว้สำหรับปรุงแต่งเพิ่มเติมเสียงของกลอง แต่จริงๆไม่ได้แค่เหมาะกับกลองนะ
อืม
แต่ว่า คือเขาออกมาเป็น main หลักด้วยการใช้กลอง ใช้กับเบสใช้กับกีตาร์ก็ได้ครับ
อา
ไม่ได้มีผิดอะไรครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เครื่องมือจะเป็นแบบ matching ไว้กับกลองอย่างเงี้ยครับอย่างมันมีมา 5 อย่างด้วยกัน
ครับผม
อย่างตัวแรกเนี้ยครับก็จะเป็นเรื่องของ gate
อา
gate เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนประมาณว่า ตัดเสียงรบกวนที่มันเบาๆออกอะไรเงี้ยขึ้นอยู่วิธีการตั้งของเรา
อา
หรือก็ให้เกิดสำเนียงใหม่ๆได้ครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ transient sharper จะเป็นเพิ่ม transient ของเสียงเข้ามา
อืม
เพิ่มลดเพิ่มเยอะเพิ่มน้อยเพิ่มตรงจุดไหนก็ทำได้เหมือนกันครับ
อืม
สองอันต่อมาครับผมก็จะเป็นเรื่องของเพิ่มย่านความถี่ต่ำ low frequency enhancer และ high frequency enhancer ต่ำต่ำมากๆ
อืม
ต่ำได้จนถึงแบบ 20 เฮิร์ตซ์เลย
โอ้
จนถึงแบบ 200 แล้วแต่เราเลือกเพิ่มเยอะขนาดไหนก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ high ก็เริ่มตั้งแต่พวกเสียงเครื่องทองเหลืองอะไรเงี้ยอยากให้มันใสขึ้นเยอะขึ้นก็เพิ่มได้เหมือนกัน
อืม ครับผม
แล้วก็อันสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของ LMC LMC คือ Listen My Compressor ที่เป็นเอกลักษณ์ของ SSL
ครับผม
เขาจะมีเรื่องนี้มันดังมาตั้งแต่ยุคของ SSL 4000 แล้ว มันมีประวัติย่อๆของเขาคือ
อืม
Phil Collins ไปอัดกล
อา
องบน SSL 4000 ตัวนั้นแหละ
ครับ
แล้ว engineer เขาอะไม่ได้ปิดไมค์ Talkback
อ๋อ อ
ซึ่งไอ้ระบบ LMC หรือ Compressor แบบนี้มันอยู่ใน Mic Talkback ของรุ่น 4000 นั้น เสียงก็เลยเข้าไปในหูฟังของ
อืม
Phil Collins แล้วชอบ
อ๋อ
ซึ่ง character มันเกิดได้แบบได้เหมือน ambient ได้จำลองเสียงห้องเข้ามาของกลองนุ้นด้วยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีมิติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เอามาใส่ให้ในตัว
อืม อืม
Drumstrip นี้ด้วย
โอ้ดีเลยครับ
ลองฟังเสียงคร่าวๆกันเล็กๆไหม
ได้ครับผม
โอเค อันนี้ผมเปิดแต่กรุ๊ปกลองไว้นะครับผม
ครับผม
ผมก็จะเปิด gate ตัวแรก
อ๋ออันนี้แล้วแต่เราจะเลือก
ใช่อย่างเงี้ยผม setting ไว้เห็นไหมเสียงพวกอะไรก็รบกวนก็จะน้อยลง
อืม
ก็จะเหลือสั้นๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
Transient Sharper คือการเพิ่มอย่างที่ผมบอก มันจะมีความคมขึ้น
มาเป็นลูกเลย
ใช่ Low อันนี้ผมสมมติตั้งไว้ที่สัก 60 เฮิร์ตซ์
ครับผม
ผมเพิ่มขึ้น
มาเป็นตุบๆแล้ว
ใช่นี่ใครถ้าดูอยู่ต้องใส่หูฟังนะ
อาแนะนำให้ใส่หูฟังนะครับจะได้ยินชัดเจนเลย
สามารถเลือกความถี่ได้ครับแล้วก็เพิ่ม drive ได้ด้วย
อืม
แค่จุดนั้น เน้นขึ้นมา
เน้นเฉพาะความถี่
ย่าน high ใช่ครับ high ก็ได้เหมือนกัน
อืมซึบซับซึบซับเลย
อันนี้ ชัดเจน
โอ้พีกเลย <chuckles>
เพิ่มย่านความถี่ได้ drive ได้ครับแค่เฉพาะจุดนั้น
อืม
แล้วก็ listen ใหม่ได้
อ๋อจำลอง
ใช่นี่ก็เพิ่มเป็นคอมเพรสเซอร์เยอะขนาดไหน
อืม
เพิ่ม gain ตามไปเพราะเวลาคอมเพรสเซอร์กดแล้วเราจะต้องดัน make up มันขึ้นมาด้วย
อา ใช่
แล้วก็ทำ dry and wet ได้ครับสามารถใช้เป็น LMC ครึ่งหนึ่ง Original ครึ่งหนึ่งก็ได้
อืม แล้วแต่ชอบเลยนะครับ
ใช่ที่สำคัญคือตัวนี้สามารถ routing ไม่จำเป็นต้องเรียง gate transient low high แล้วก็ listen ใหม่เราจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังได้
อืม เรียงได้ด้วย
ใช่ครับเรียงผ่านตรงนี้ได้เลยเราสามารถสวิตช์เอา LMC ขึ้นมาก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมา gate แล้วค่อยมา
อืม
low and high ก็ได้ครับ
อืมจบในตัวเดียว
ใช่และเนี่ยที่ผมบอกคือมี preset เข้ามาให้ด้วย
อืม สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์
ใช่หรือว่าจริงๆก็อาจจะแบบง่ายด้วย
สำหรับคนที่
แล้วค่อยมาปรับต่อ
สูตรลัด
ใช่ครับผมทาง SSL เขาก็ทำมาให้ด้วยเหมือนกัน
อืม
นี่คือตัวที่ 1 ที่แถมมาใน SSL2 และ SSL2 Plus
อาครับผม
ต่อมาเป็นตัวที่ 2 ครับผมก็คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Vocal Strip
อ๋อ Vocal Strip
ใช่ Vocal Strip ก็คือจะมีเป็นสิ่งที่ร้องจำเป็น
อืม
เช่น Compressor Gate หรือ Expander ก็มีมาให้อยู่ในโหมดของ
อืม
Compander จะอยู่ในทั้งหมดนี้เลยครับผม ก็จะมี Attack Ratio Release Threshold แล้วก็กันเสียงพวก noise เข้ามาเป็น expander เข้ามาได้ครับ
ครับผม
Drive ได้เพิ่ม saturation เพิ่มนิดนึง make up gain ขึ้นมาได้
ครับผม
อันที่ 2 คือจะเป็น De-esser ก็คือจัดการเสียงพวกแบบซอโซ่ใช
อา10 Sub Sibilance
่ ใช่ครับ สามารถฟังแค่เฉพาะย่านนั้นได้ด้วย เลือกความถี่ได้
อืม
จัดการเยอะน้อยได้
ฟังแบบเจาะได้เลย
ใช่ครับผม แล้วก็ Deprosser คือจัดการพวกย่านความถี่ต่ำก็เป็นพวก P-pop พูพะอะไรอย่างเงี้ยจัดการเสียงพวกนั้นได้
อา ครับ
เช่นกันฟังได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มี 3 band ที่เป็น EQ มาให้ครับ
อืม
ก็คือเป็น low cut หรือ high pass filter แล้วก็จะเป็นย่าน
อา
mid จะเพิ่มหรือลด แล้วก็ย่านความถี่ตรงนี้ก็ได้
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้สำหรับลดในย่านที่เสียงในคอ เสียงที่มันอื้ออึงออก แล้วก็เพิ่มที่มันให้คมขึ้น
อา
ก็ได้ จะสังเกตได้ว่าคือว่า EQ อย่างสีแดงเงี้ย
ครับ
band มันกว้างกว่า มันเป็นการเพิ่ม
ใช่
ส่วนอันเนี้ยมัน band มันแคบกว่า มันเป็นการเหมือนแบบเคลียร์ขยะออก
ครับผม
จบครบใน 1 อัน
อาสามารถเรียงได้ด้วยใช่ไหมครับ
เหมือนกันใช่ครับ เรียง routing ได้เหมือนกันเลย แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือมี preset ให้
อา
สามารถเอามาใช้ได้เลือกใช้ได้แล้วเราค่อยมาปรับเพิ่มเติมต่อได้ครับ
ครับผมคุ้มค่ามากๆเลย
ใช่ อย่างที่บอกครับ 2 ตัวนี้ตกตัวละประมาณ 199 เหรียญก็
โอ้
ประมาณ 6,000 เนาะ 6,000 กว่าๆด้วย
ซื้อตัวนี้ไปเรียกได้ว่าได้ plug-in ก็คุ้มแล้วเนาะ
ใช่ครับถ้าไปซื้อแยกก็จะราคาประมาณนี้ครับ
ครับผมอื้อฮือ คุ้มค่าจริงๆ
ใช่ นี่คืออันสิ่งที่ให้มาใน SSL2 และ SSL2 Plus
อืมครับผม